สบายดีทุกคนทุกคนทุกหม่องทุกวอนพี่น้องตอนนี้ก็เจ็ดโมงกับห้าสิบเอ็ดนาทีพี่น้อง สิมาหนึ่งผักกะหล่ำกินกับป่น กระปู กระเทียมหมักพริกพี่น้อง หม้อก็พดจะโดนละเพื่อแตงแล้ว <laughs> เฮ้อ อันหนึ่งกันเลยก็จะเทเลยนะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เทลงเลยเทลงหม้อหนึ่งเลย หนึ่งกินกับป่นกับปู โอ้ยสบายน้อยกว่าหัวพี่นะ จีปูเลยพี่น้อง แปดโมงแล้ว แหมได้ไพ่ก็แหมแหม ฮ้อนพี่น้องเลยยับออกย่านั้นโดนข้อง มัน ตามภาษาของนางพี่น้องนั่นละ แล้วเลยได้ กระปูข้าวจี้เรียบร้อยแล้วแกะเรียบร้อยเลยพี่น้อง ไอ้สำนี้ นางกะสิมาตำพริก โอ้ยสิบ่เผ็ดบ่เนาะมักพริกอัน อันมาแต่ภูแต่ผาเพิ่นเลยค่ะอันนี้นะอย่ามันเผ็ด เผ็ดแล้วกินบ่แซ่บพี่น้องกัดเอาใส่จัก สามหน่วยเออ เผ็ดแล้วบ่แซ่บจะได้เฮาเป็นท้องกระเพาะ กินเผ็ดบ่ได้ หัวกระเทียม ลมหนาวพี่น้องลมหนาว กินป่นกระปูลมหนาวเลยป่นกระปู ตอนนี้ก็แปดโมงสิครึ่งยังบ่แล้วอยู่ตั้งแต่เจ็ดโมงพุ่นใด หิวข้าวเด้ จับบ่ผิดจับผิดจับถูก ใส่ปูลงไปเลยเฮาแกะแล้วซะนี่เนาะ สิบกว่าโต กินกับลวกผัก จังซี่แหละบ้านนอกบ้านนาพี่น้องกินป่นปูป่นกบป่นเขียด ป่นปูมันก็จะแงะจักหน่อยนะก็บ่ว่ากันเด้อ ก็สิกินง่ายกว่าป่นปลาอยู่ดอก เราอยากใส่น้ำตาลน้อยกระปูนหวานบ่ต้องใส่น้ำตาล น้ำปลาน้อยหนึ่ง พอดี ใช่เลยคงแซ่บคงนัวนั่นคือเอามาอะไรอยู่ใส่โอ้นี่ดิ แซ่บคงนัวขาดบ่ได้พี่น้อง แต่อย่างน้อยก็กินเบิดบ่วงหนึ่งนะพอให้กินพอเมาเหล้าโทพอได้กินเบิดบ่วงก็พอจะหัวล้าน หน่อยหนึ่งกระปูหวานอยู่ได้พี่น้อง ปลาเดก ปลาเดกอันนี้มันเฮาเปิดมันโภชนาจนเต็มเฮาต้องเฮ็ดจังซี่ นั่นๆๆๆ แม่นอหลีพี่น้องโพอหลี ชิมดิ อืม โภชนานะ ขาดปลาเดกบ่ได้พี่น้องเอ้ยน่าน่ากินปลาเดก บ่ได้ง่วมกล้องให้บ่มีคนง่วมให้เฮา ป่นแป้งป่นปู พอดีเผ็ดถ้าใส่อีกแล้วเผ็ดโพด ปูมันหวานอยู่แล้วไปขุดแล้วก็มานมานกับปูนะ ยังสิไปใหม่อยู่ได้ ไปบ่ถือบอน โอเค หอม หอมเช้าหอมแลง หอมข้างซ้ายอิหยัง หอมข้างซ้ายหอมข้างซ้ายก่อนไปหาเงิน ขออนุญาตเด้อ แซ่บ ใจจะ ใจจะอมมันแซ่บ ไว้นี่จังล่างบ่ว่ากันพี่น้อง บ่ว่ากันทุกคน ก็บ่หลายปานใดพี่น้องคนแรกก็เจาะเจาะอยู่ อุ้ยนั่นนั่นขอเรียบโคกคนบ่ว่ากัน อืม แท้ ไว้นี่จังล่างเนาะ ทรงผมก็คืองัวเลียพี่น้อง มาสร้างมันบ่ว่ากัน แซ่บแซ่บ เหมือนจักเอามายังบ่นึกว่าแกงยังบ่ทันได้เปื้อนมานี่ก่อนก็อันนี้เอากระดองมันเลียนไว้ก่อนอ้าลืมตำตัวนี้มาแต่เว้ากระดองง่ายกับมันมันเลยพี่น้องมันพริกแล้วก็ไปกัดผักกระถินเปื้อนจักหน่อยเนาะผ้าขาวเขาก็ใช้นี้ละผักกาดยุบแล้วเนาะหนึ่งก็ผักกาดอืมแซ่บแท้ๆดึงหูบ่ออกพี่น้องสั้นโทษๆทำได้ผัวใหม่เมียใหม่ <laughs> ก็เจ้าว่าได้ผัวใหม่นั่นได้ผัวใหม่น่ะสั่นโทษๆเป็นบ่พี่น้องนางก็คือว่าสั้นอยู่นางก็จะว่าสิสั้นคือเพิ่นบ่จ๊ะไปกินกันเลยเดึกแล้วสวยแล้วแล้วเลยทุกคนมากินน้ำกันหิวแห้งแล้วกินน้ำกันหนึ่งผักกะหล่ำผักกันจองบ่ได้หนึ่งมะเขือสองหน่วยพี่น้องผักกระถินเหยียบกินเหยียบไปว่าเล่งอะเด้เอาไปไว้ก่อนอืมข้างซ้ายเด้อเนี่ยนะถ้าเบิ่งในกล้องมันสิกลับกันข้างขวาอยู่ที่กล้องเฮาก็เงียงอย่างเนาะก็มาขึ้นฮอดผู้ใดอืม บักพริก คือจะบ่ได้กัดนั่นล่ะพี่น้องเผ็ด แซ่บแฮง ป่นปู อ๋องนี่ลืมตำ ยุบกันแนะยุบก็ได้จ้ำก็ได้ แซ่บคักเนาะ ข้าเขียว อันนี้มันแซ่บมันนัว หัวก็งอกสิไปย้อมผมกับพี่น้อง บ่มีเวลาย้อมจักจะไปถ่ายคลิป บ่จักจักย้อมผม ตื่นมานั่น <coughs> มีอัน มีอันหยังมีคน คือจะมีคนจองนี่ ทำทำแสดงคอนเสิร์ต บ่จักจะไปขุดมัน บ่จักจะไปอัน ย้อมผมบ่จักจะไปอัน ทางใหม่ ต่อต่อแล้วหัวงอกแต่น้อย ตัวนี้เบิ่งเฮาลืมตามแซ่บบ่ มันจะยำปวดปวดโดดผ่านมาบ่ได้ยินแต่เสียงยำอ๋องเพิ่นก็มันๆเลยพี่น้องทุกคนอ๋องนางมันนะกระดองน้ำมันเวลาก็ไวๆแล้วท่านผู้ชมกินน้ำก็บ่ทันอะลงไปอ่ะอืมอืมอืมมันเฮ็ดน้ำกระปุ้นคือสิคักมันมันมีเท่านึงแล้วป่นป่นใส่น้ำบ่ได้ป่นขนาดนี้แล้วป่นใส่น้ำว้ามันมันเต็มถ้วยเบิดมันขาดถ้วยพี่น้องแล้วป่นแล้วจ้ำกินข้าวแล้วก็กินป่นปูแล้วก็ลงพาดข้าวแซ่บมาคุณแม่ก็จะนี่แรงแรงผู้บ้าหุ่มปึกๆอิจฉามาเพิ่นเฮาไปนั่งเถลออยู่ให้เขาบ่มาหาอืมแซ่บนะหน้าที่ก็หลายๆก็บ่ว่ากันเนาะที่ละกินของแซ่บของนัวหน้าที่ก็หลายในจักหน่อยพี่น้องก็บ่ว่ากันแต่ว่าที่อกที่ใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบิ่งนี่เด้อพี่น้องอีดูนางในเว้าแหวะอยู่ผู้เดียวเบิดมื้อเบิดคืนเข้ากันบ่ดอกคำจองอันนี้เข้ากันโอ้ยแมงวัน ไปเลยพี่น้องคิดว่าพ่อกับแม่ขอบคุณคุณหลายๆสบายดีจ้า จักกี่ต่อไปทางยากี่ต่อทางพูดเนี่ยตอนที่พี่แน่